สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลิน Channel ช่วง Udon หรรษาจริงหรือเปล่า หลังจากคลิปที่แล้วนะฮะลินได้แนะนำการติดตั้ง แล้วก็สาธิตการใช้ Udon วันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำการใช้ตัวแปรนะฮะตัวแปรมีอะไรบ้างนะฮะตัวแปรใช้งานแบบไหน คือจะกำหนดแบบไหนนะฮะเดี๋ยวลินจะ สอนให้ถ้างั้นฮะตอนนี้เราไปดูกันดีกว่า คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะ แต่ว่ามันสำคัญมากๆนะฮะไม่อยากให้พลาดเลยสำหรับ variable หรือตัวแปรนะฮะลินนิยามให้ว่าเป็นกล่องกล่องหนึ่งนะที่ใช้เก็บข้อมูลต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เราเซตไว้นะฮะเพื่อจะใช้ในอนาคต หรือข้อมูลที่ถูกคำนวณมาเพื่อเก็บไว้ในชั่วคราว หรือจะเป็นข้อมูลอะไรก็แล้วแต่นะที่เราจะใช้มันในอนาคต ตัวแปรนะฮะก็จะมีหลายชนิดด้วยกันนะก็ได้แก่ integer จำนวนเต็มนะฮะเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม ติดลบหนึ่งติดลบสาม ศูนย์อะไรก็ได้นะฮะที่เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็มี float ที่เป็นทศนิยม หนึ่งจุดสอง ศูนย์จุดเจ็ด สี่จุดแปด ลบ ห้าจุดสาม อะไรเงี้ยนะฮะอันนี้เป็น float หมดเลย แล้วก็จะมี char ที่เป็นตัวอักษร เก็บตัวอักษร หนึ่ง ตัวนะฮะต่อหนึ่งตัวแปร ก็ต่อมาก็เป็น string นะ string ที่เก็บเป็นข้อความได้ แล้วก็มี boolean ไว้เก็บค่า true หรือ false หรือจริงกับเท็จนะฮะ อันนี้ใช้เยอะมาก นอกจากนี้นะฮะ ก็ Unity ยังมีตัวแปรพิเศษของเขาอีกด้วย ก็มี Game Object ไว้เก็บค่า Game Object ต่างๆ Transform ไว้เก็บ Scale หรือการหมุนหรือตำแหน่งของ Object นั้นๆ นอกจากนี้นะฮะ ก็ยังมีตัวแปรปลีกย่อยต่างๆ เช่น Sound Source Collider ต่างๆ นะฮะ ไว้เก็บข้อมูล Collider เป็นต้น เรามาดูกันนะว่า Udon เนี่ยใช้ตัวแปรยังไง ก่อนอื่นนะฮะ เราจะเห็นหน้าต่าง Variable นะฮะ เป็นหน้าต่างเล็กอยู่ตรงนี้นะฮะเราจะสร้างตัวแปรลบตัวแปรนะฮะ ดึงดึงตัวแปรมาใช้นะฮะ คืออยู่หน้าต่างนี้หมดนะก่อนอื่นนะฮะ เรากดบวก ลินเลือกตัวแปรชนิด float นะฮะ float นะฮะ เลขทศนิยม จากนั้นนะฮะ ให้เรา คลิกไอ้ bubble ที่ขึ้นมานะฮะ ดับเบิลคลิกนะฮะ แล้วเขาจะให้เราตั้งชื่อเว้ย อ่า ลินตั้งชื่อว่า test var โอเค เราก็จะได้ตัวแปร float นะฮะ ตัวแปรชนิด float ชื่อว่า test var มา กดลูกศรนี้นะฮะ ปุ๊บขยายลงมาเราจะเห็นพารามิเตอร์สามตัวนะฮะ ได้แก่ public sync แล้ว default volume public คืออะไร public คือ access modifier มันคือตัวที่จะบอกว่าตัวแปรตัวนี้นะฮะ ตัวแปรตัวนี้สามารถใช้ภายนอกได้หรือเปล่า หรือจะใช้ภายในโปรแกรมนี้เท่านั้น ถ้าเรากดติ๊ก public เนี่ย ตัวแปรนี้นะฮะ จะสามารถดึงออกมาใช้โดยโปรแกรมตัวอื่นได้ แล้วก็สามารถตั้งค่าภายนอกได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเราติ๊กปิดโปรแกรมตัวนี้จะถูกคำนวณตั้งค่าภายในโปรแกรมนี้เท่านั้นนะฮะ เรายังไม่สามารถเซตค่ามันข้างนอกได้ ต่อมานะฮะ sync sync คืออะไร sync ก็คือจะทำให้ตัวแปรเนี่ยตั้งค่าตัวเองให้เหมือนกันทั้ง world อย่างเช่นถ้ ลินตั้งค่าเป็น สาม คนที่เข้า world มานะคนที่อยู่ใน world นี่นะฮะก็จะถูกเซตให้เป็น สาม เหมือนกันหมด อันนี้ก็จะมีประโยชน์ในการทำ world ที่มีคนเยอะๆนะฮะเขาก็จะเห็นตัวแปรเหมือนกันทั้งหมด ต่อมานะฮะ default volume นะฮะ default volume คือค่าเริ่มต้นนะฮะโปรแกรม start มาด้วยค่าอะไรนะเปิด world มาเนี่ย start มาด้วยค่าอะไรนะฮะลินจะขอใส่เป็น สาม แล้วกันนะ เดี๋ยวจะรู้นะว่าซีใส่เป็นสามเพราะว่าอะไร เริ่มต้นจากลินจะทำ cube หมุนเว้ยแบบคราวที่แล้ว ลินก็คลิกขวานะฮะ create node cube นะฮะ เป็น transform เนาะ อ่าไปที่ Unity Engine นะฮะ ลินพิมพ์หาเลย transform แล้วก็ rotate เราก็จะได้บล็อก rotate มาหนึ่งบล็อกนะฮะ แล้วก็เราจะ rotate มันยังไงนะฮะ เดี๋ยวลินใส่ event ก่อน ถ้าเราไม่ใส่ event เนี่ย มันจะไม่ทำงานนะฮะ เราใส่เป็น create node นะฮะ event นะฮะ update เราจะสั่งให้โปรแกรมทำงานตลอดเวลานะฮะ โอเค ตอนนี้นะโปรแกรมทำงานตลอดเวลาแล้วนะฮะ มันจะหมุนตลอดเวลาลินให้หมุนแกนไหนแกน y เหมือนเดิม ถามว่าแล้วก็องศาเนี่ยหมุนที่กี่องศานะฮะ เราก็นะฮะเราก็ลากตัวแปรมานี่นะฮะ ตัวแปรที่เราจะใช้นะฮะ ลากลากมาเลยนะฮะ วางป้าบนะฮะ เราก็จะได้ตัวแปรมาใช้นะฮะ เราก็ลากนะ float นะฮะ ไปที่ angle ทีนี้เว้ย มันก็จะหมุนตามค่าที่เราตั้งไว้เว้ย ถามว่าหมุนเท่าไหร่นะฮะ เราตั้งไว้อย่างนี้เว้ย เราตั้งไว้ว่าสาม เพราะฉะนั้นเว้ย มันจะหมุนสามองศานะฮะ ตามที่เราตั้งไว้นะฮะ เราก็กด compile แล้วก็ไปไปที่ cube นะฮะ เราก็เอาไอ้ที่เขียนไว้นะฮะ ใส่โชว์นะฮะ แล้วเราก็ลองรันดูนะ เราจะเห็นว่า cube เนี่ยหมุน หมุนเท่ากับคราวที่แล้วเลย เพราะคราวที่แล้วก็ใช้สามเหมือนกันนะ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น กลับไปที่กราฟใหม่นะฮะ หลายคนคงบอกเฮ้ย แล้วอย่างเงี้ยเราจะตั้งตัวแปรมันทำไม ในเมื่อแบบเฮ้ยกูตั้งตรงๆอ่ะไม่ดีกว่าเหรอ เดี๋ยวจะรู้นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ให้เราเปิดโปรแกรมนะฮะ ติ๊ก Public ติ๊ก Public นะ Public นะ กด Compile ทีนึงนะฮะ แล้วก็ไปที่ cube เหมือนกันนะฮะ ทีนี้เว้ย ไอ้ตรง behavior อะ Udon Udon behavior เราเนี่ย มันจะมีคำว่า test wall เราโผล่มาเว้ย เราสามารถตั้งค่าจากภายนอกได้ มันจะเราจะเห็น เราจะเห็นว่ามันสามารถตั้งค่าได้สะดวกมากขึ้นเว้ย เมื่อกี้เป็นสามเฮ้ย เราอยากอยากให้มันวิ่งเร็วหมุนเร็วขึ้น เราใส่ห้านะฮะ กด test อีกรอบ เราก็จะเห็นมันหมุนเร็วขึ้นอีกนิดนึงเว้ย คือแบบหมุนเร็วขึ้น จะเห็นได้ว่ามันมีความสะดวกในการตั้งค่านะฮะ ยืดหยุ่นนะฮะ เฮ้ย มันยังไม่เร็วพอเลยอ่ะ คือแบบเราก็ตั้งค่าไปอีกสิครับ ใส่สิบไปเลย กด save ก่อน กด play อีกรอบ เราจะเห็นว่าหมุนติ้วเลยเว้ย คือหมุนเร็วมากนะฮะ จะเห็นได้ว่ามันสะดวกมากนะฮะในการตั้งค่าจากภายนอก เราไม่ต้องมานั่งแก้ไขโปรแกรมใหม่ทุกครั้งนะฮะ คือการใช้โปรแกรมแบบเนี้ยดีมากนะฮะ เฮ้ย ทุกคนคงบอกเฮ้ยทำไมมันหมุนแบบหมุนไปทางด้านขวานะฮะอย่างเดียว เราเปลี่ยนใหม่นะ เดี๋ยวเราใส่ติดลบไปบ้างนะฮะ เอาลบ หนึ่งจุดแปด อ่ะ ผมใส่เป็นเลข float นะ หนึ่งจุดแปด กด play จะเห็นได้ว่ามันหมุนกลับด้านแล้วเว้ย คือนี่คือคุณสมบัติของ rotate นะฮะ เราสามารถใช้ติดลบเพื่อให้หมุนไปฝั่งตรงข้ามได้ ทุกคนฮะ เห็นประโยชน์ของตัวแปรหรือยังนะฮะ มันมีประโยชน์มากเลยเว้ยในการกำหนดค่าต่างๆนะฮะ ซึ่งยังไม่จบ นอกจากว่าเราสามารถดึงมาใช้ได้แล้ว เรายังกำหนดค่าตัวแปรได้อีกเว้ย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ ลินจะสาธิตด้วยการทำให้กล่องมันหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ด้วยการใช้ความสามารถในการแก้ไข แล้วก็ตั้งค่าตัวแปรของ Udon ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราตัดเส้นนี้ ตัดเส้นนี้ทิ้งนะฮะ การที่เราจะสามารถเซตค่าหรือตั้งค่าใหม่ได้นี่นะฮะ ปกตินะฮะ ถ้าเราลากมันออกมาเฉยๆเนี่ย มันจะกลายเป็นเรียกใช้ตัวแปรใช่ไหม แต่ถ้าเรา Control ค้างนะ กด Control ค้างนะ ถ้าเรากด Control ค้างไว้แล้วก็ลากมันออกมา เราจะได้หน้าต่าง set variable แทนนะฮะ ตอนนี้หน้าต่างก็จะเปลี่ยนไปนะ จาก test val ธรรมดาเป็น set test val นะฮะ ก็จะมีตัวลูกศร sequence มานะฮะ แล้วก็จะมีให้เลือกมากมายนะ ให้เราทำการลากเส้นนะฮะ จากอัปเดตนะมาที่ set set variable นะฮะ set test val นะฮะ แล้วก็จาก set test val นะฮะไปที่ rotate ทีนี้เว้ย การทำงานของโปรแกรมนะฮะ ก็ทุกครั้งที่โปรแกรมทำงานนะฮะ มันก็จะมาเซตตัวแปรนะ ตัวแปรที่เราตั้งไว้นะ คือ test val นะฮะ แล้วก็พอเราเซตตัวแปรเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะไปทำการหมุน object นะฮะ ถามว่าหมุนยังไงนะฮะ วันนี้เลยเรามาดูที่ test val กันนะฮะ ลินจะทำให้มันหมุนนะฮะ float addition นะ addition คือเครื่องหมายบวกนะลินจะให้ test val นะฮะ ตัว test val ปกตินะฮะ หมุน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ ก็คือ test val เนี่ยจะจะบวกจุดศูนย์หนึ่งนะฮะ แล้วเอาผลลัพธ์ที่บวกได้เนี่ยนะไปใส่ตรงเซตนะฮะ ทีนี้นะฮะ ไอตัวเราจะก็จะตั้งตัว test val เนี่ยบวกไปอีก ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ แล้วก็เราก็ไม่ลืมเรียกใช้ซ้ำด้วยนะฮะ ย้ำอีกครั้งนะฮะตอนนี้นะฮะทุกทุกทุกการทำงานของโปรแกรมนะฮะ มันจะเซตค่า test var นะฮะโดยการบวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เข้าไปนะฮะจากนั้นก็ หมุน ด้วย test var ที่ถูกเปลี่ยนค่าใหม่เพราะฉะนั้นนะทุกการทำงานนะฮะมันจะบวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปเรื่อยๆ ทำให้องศานะฮะหมุนมากขึ้นหรือเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ เราก็กด compile ทีนึง แล้วก็ ไปดูผลลัพธ์กัน นี่นะฮะเราจะเห็นว่า กล่องหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นะจะเห็นว่ากล่องหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้เว้ยเราอยากจะให้กล่องมันหมุนเร็วขึ้นยังไงเว้ยคืออันนี้เป็นค่าตายตัว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม ถ้าเราเพิ่มค่า ไปอีกนะฮะ float spin นะลินตั้งชื่อนะฮะตัวแปร ชนิด float นะฮะชื่อว่า spin addition นะฮะ ติ๊กเป็น public นะฮะ แล้วก็ default default เดี๋ยวค่อยตั้งทีหลัง นะ แล้วก็ลากมันออกมาเลย ทีนี้นะฮะ โค้ดเป็นใหม่อีกแล้วนะฮะ ทุกทุกครั้งนะฮะที่โค้ดทำงานนะฮะ ก็คือมันจะเอา test var นะฮะไปบวกกับ spin addition นะฮะ ซึ่งจะได้ค่าใหม่ออกมาเป็น test var อีกตัวหนึ่ง นะ เราก็กด compile อีกครั้งนะฮะ แล้วก็กดไปดูนะฮะเมื่อกี้เรา อ่า อ่ะเราจากศูนย์เลยแล้วกันนะฮะ spin addition นะบวกศูนย์จุดเท่าไหร่ดี ศูนย์จุดห้า แล้วกันเมื่อกี้นะขึ้นช้าไปหน่อย นะลินตั้งค่านะก็คือจากไม่หมุนเลยจากไม่หมุนเลยขึ้นมาบวกทีละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะฮะ กดเซฟสักหน่อย แล้วก็ กด play รอดู นะก็จะเห็นว่าคิ้ว หมุนเร็วขึ้น นะหมุน ต้องบอกว่าเลขอัตราเร่งการหมุนเนี่ยเร็วมากขึ้นนะฮะ ทีนี้นะฮะเราก็มาดูฝั่ง Udon Sharp กันบ้างว่าจะเขียนเหมือนเมื่อกี้เขียนยังไงนะฮะ เราเริ่มต้นจากตัวแปรใช่ไหมเรามีตัวแปรที่เป็นชื่อว่า float ใช่ไหม float นะฮะ เวลาเราพิมพ์ปุ๊บเนี่ยเขาจะมี complete มาให้นะฮะ float ตัวแปรชนิด float นะชื่อว่าอะไร test var นะฮะ default อะไรนะฮะเท่ากับสามเนาะนะค่า default เท่ากับสาม แล้วก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมมันมีสิ่งที่เรียกว่า access modifier ด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะเมื่อกี้เราตั้งเรียกว่าเป็น public เนาะ public โอเคนะเท่านี้นะฮะ test var เราก็จะสามารถแก้ไขข้างหน้าได้โอเค นอกจากนี้นะฮะนอกจาก test var นะเรายังมีตัวแปรตัวใช่ไหมเป็น spin addition ใช่ไหมแล้วก็ public นะฮะ float เหมือนกัน spin addition เท่ากับศูนย์นะฮะเราตั้ง default เป็นศูนย์นะฮะเท่านี้นะฮะเราก็จะได้ตัวแปรสองตัวที่เหมือนเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะฮะ start เราไม่ใช้นะฮะเราใช้ event นะฮะอัปเดตนะการทำงานของโปรแกรมนะฮะทำงานหนึ่งครั้งทุกเฟรมโอเคนะอัปเดตอะไรอัปเดตแล้วก็จะไป spin นี้ว่า transform rotate new vector สามนะฮะ vector สาม เราจะให้มันหมุนแกน y ใช่ไหมศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะหลักการก็คล้ายๆกับโค้ดของคราวที่แล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้เราใช้ตัวแปรใช่ไหมแล้วก็หมุนด้วยอะไรหมุนด้วยหมุนด้วยองศานะฮะ test var นะฮะโอเคอันนี้นะฮะเราก็จะได้การหมุนที่อ่าเหมือนเมื่อกี้นะฮะ test var อ่ะลองเราลองเซฟนะฮะทีนี้เรามาดูกันนะฮะว่าการที่เราจะให้มันหมุนตามที่เราเขียนแบบ Udon Sharp เมื่อกี้เป็นยังไงนะเราก็ลากนี่นะฮะไปใส่เราจะเห็นเนี่ยฮะมี test var กับ spin addition ซึ่งตอนนี้ spin addition เนี่ยยังไม่ได้ใช้นะฮะตอนนี้เราตั้ง test var ไว้สามใช่ไหมเราก็ลองมาดูนะฮะว่ามันหมุนยังไงกด play นะก็จะเห็นมันหมุนแล้วทำงานได้เหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะเราสามารถตั้งค่าถ้าเกิดใช้ Udon Sharp เนี่ยเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะฮะถ้าใช้ Udon กราฟเนี่ย Udon ธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำได้นะเขาจะล็อกไว้ถ้าใช้ Udon Sharp เนี่ยเราสามารถสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะฮะเราจะสามารถดู preview ได้เลยสะดวกมากโอเคจากนั้นนะฮะเราบอกว่าเราจะต้องการให้มันหมุนเร็วขึ้นใช่ป่ะเพราะฉะนั้นนะฮะเราก็ต้องมีโค้ดเพิ่มเว้ยเราก็ต้องเอาไอ้ spin addition เนี่ยนะฮะเอา test นี่นะฮะมาบวกกันนะฮะเราก็เริ่มต้นจากเอา test นะฮะเราบอกว่าเราต้องการ test var นะฮะมาบวกกับ spin addition นะบวกนะ addition นะฮะ spin addition นะบวกแล้วทำอะไรนะฮะบวกแล้วเอาผลลัพธ์นะฮะมาใส่ด้านซ้ายนะฮะ ความหมายก็คือเราจะเอาสิ่งนี้นะฮะ test war speed addition ที่บวกกันแล้วนะไปใส่ทางด้านซ้ายนะฮะการเขียนโปรแกรมนะฮะจะเป็นอย่างนี้นะก็คือเราจะเอาผลลัพธ์การคำนวณนะฮะจากด้านขวาไปบวกใส่ไปใส่ด้านซ้ายแค่นี้เลย นะสำหรับ โปรแกรม Udon Sharp เขียนแค่นี้เลยนะฮะเราก็จะได้แบบเมื่อกี้เลยเว้ยนะเรา save ทีนี้นะฮะเราก็เริ่มต้นจากที่มันไม่ให้มันหมุนเลยเว้ยแล้วก็เราก็ spin addition เป็น ศูนย์จุด ศูนย์ สาม แล้วกันนะฮะ ก็คือมันจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สาม องศานะฮะคือความเร็วเพิ่มขึ้น ทุก ทุกการทำงานของโปรแกรม save สักหน่อย แล้วเราก็ลองกด play ดู นะฮะจะเห็นว่ามันเริ่มต้นหมุนหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้นะจะเห็นว่า Udon Sharp เนี่ยมันจะ preview ตัวเลขให้ด้วยนะฮะว่าตัวเลขมันหมุน ตัวเลขมันมากขึ้นเรื่อยๆยังไงนะฮะ หมุนติ้วเลย นะ อย่างที่บอกนะฮะลินแนะนำ Udon Sharp สำหรับการเขียนนะซึ่งมันจะสะดวกกว่ามาก แล้วก็ tutorial หลังๆนะฮะลินอาจจะถ้ามันซับซ้อนมากเนี่ยลินอาจจะทิ้ง Udon Graph เลยนะลินอาจจะใช้ Udon Sharp อย่างเดียว นะสำหรับวันนี้นะฮะก็ใครที่รับชมก็ขอขอบคุณนะ ใครที่ได้ ความรู้ยังไงนะฮะไม่เข้าใจตรงไหนหรือยังไงนะฮะก็คอมเมนต์มาได้ใครอยากจะให้เฮ้ย คุณแบบกระลอกเขียนโค้ดแบบนี้ให้หน่อยเอ้ยคุณผมอยากได้สวิตช์อันนี้เอ้ยเอ้ยคุณผมอยากได้เขียนเวอร์ประตูแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ยก็ลองขอขอมาถ้าสมมติว่ามันไม่ซับซ้อนเกินไปนะคือแบบว่าเอามาทำ tutorial แล้วมันไม่แบบมันไม่ยาวจนเกินเหตุ นะลินก็จะทำให้นะสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ บ๊ายบาย